สวัสดีครับ ผมขาจากช่องโคล่าคลาสนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Online Classic นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปทำ quest รับอาวุธของเลเวล แปดสิบ และอัปเกรดขั้นที่สองของอาวุธด้วยนะครับ อาจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับ อันดับแรกเลยก็ให้เราไปที่สมาคม Eden Group นะครับ อ่าของเมืองพอนเทล่านี่จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่าดูจุดเหลืองๆใน map นะครับ มันจะมีอยู่ เสร็จแล้วคุยครับ คุยกับเขาเพื่อ warp ไปยัง Eden Group พอมาถึง Eden นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครกับตัวนี้นะครับ ตัวที่สองจากขวามือเข้าร่วมกับ Eden Group อ่าอันนี้ผมเข้าเรียบร้อยแล้วก็จะไม่มีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราคุยกับตัว ยู อาร์ Trainer นี่นะครับ ถ้าว่าจะฝึกฝนสักหน่อยนะครับ อ่าเราก็กดไปเลยครับ นี่เราก็จะได้ quest นะครับ ขั้นที่สามมา เดี๋ยวผมเริ่มจากเมืองพอนเทล่านะครับ อ่าเรามาอ่าน quest กันดีกว่า เขาให้เราไปยังเมือง เอนบอทนะครับ วิธีไปเมือง เอนบอทก็เราต้องไปอิสซูดก่อนนะครับ โอเคครับ warp ไปยังเมืองอิสรูดนะ จากนั้นก็ลงมาข้างล่างครับ เพื่อไปยังเรือเหาะนะครับ อ่ะเสร็จแล้วครับ Airship Staff นี่นะ คุยขึ้น Airship ไปจูโน่นะครับ ตกลง อ่ะเดี๋ยวเรารอถึงจูโน่นะครับ แล้วเราค่อยลง มันจะมีข้อความบอกนะครับ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะ ให้เพื่อนๆสังเกตสองจุดนี้นะครับ อ่าเอาละครับ ขณะนี้ Airship ได้บินขึ้นแล้ว จุดหมายปลายทางของเราก็คือจูโน่นะครับ แล้วก็รอครับ รอมันถึง ยินดีต้อนรับสู่จูโน่นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ อันนี้คือเราถึงแล้วนะครับ เราก็เดินลงไปเลย เมื่อเราถึงแล้วนะครับ ให้เราเดินลงชานชาลานะครับ ไปเปลี่ยนสายไปเปลี่ยนขบวนนะครับ อ่าเข้าตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับ เข้าไปแบบนี้นะ จากนั้นคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวขวามือนะครับ อ่า เปลี่ยนสถานีครับ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เรามาถึงเมืองจูโน่เรียบร้อยแล้ว อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นไปยังสถานีอีก จากนั้นรอข้อความขึ้นมานะครับว่าถึง N-Bot แล้วนะ ยินดีต้อนรับสู่ N-Bot นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ ถึงแล้วครับ เราก็ลงมาเลยนะ พอเราถึงเมืองนี้นะครับ เราก็เดินลงมาครับ อ่า เดินลงมาหาทางออกนะครับ เดินลงมา อ่ะ อันนี้นะครับ เจอทางออก ออก Airship ให้เราเข้าไปใน warp นี้ จากนั้นก็คุยกับ staff นะครับ เพื่อออก terminal โอเค ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับ เมื่อเรามาถึงเมือง Endbot นะครับ ก็ให้เราเดินลงมาข้างล่าง อ่าถึงแล้วครับ ให้เราเดินมายังจุดวาร์ปข้างล่างของ map นะครับ จากนั้นเข้าไป อ่าเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคุยกับ Member of Eden Group คนนี้นะ เพื่อรับ quest นะครับ เขาให้เราไปกำจัดตัว อา Porcellio นะครับ สามสิบ ตัว หรือว่าไอ้เจ้าตัวกุ้งแดงนั่นเอง เจ้าตัวกุ้งแดงนะครับ ให้เพื่อนๆออกวาร์ปทางขวาล่างนะครับ เข้ามา จากนั้นเราก็จะเจอตัวกุ้งแดงนะครับ กุ้งแดงเนี่ย Porcellio นะครับ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยให้เราตีมันครับ ให้ถึง สามสิบ ตัวนะ โอเคครับ เรากำจัด Porcellio ครบ สามสิบ ตัวแล้วนะครับ ให้เราวิ่งไปยังวาร์ปเดิมนะครับ ทางด้านซ้ายล่างนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ให้เราคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ที่เรารับ quest มา จากนั้นนะ เขาจะให้เราไปกำจัด monster อีก สอง ชนิดนะครับ ก็คือตัว Venom Must นะครับ แล้วก็ตัว Teddy Bear และ สอง ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะ มาทางวาร์ปด้านล่างนะครับ ออกวาร์ปด้านล่างไปเลยครับ จากนั้นวิ่งขึ้นข้างบนนะครับ อ่า เมื่อเราเข้าวาร์ปมาแล้วนะครับ ให้เราเดินไปยังจุดแดงๆนะครับ ตรงนี้นะ ตรงกลาง map ด้านบนนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราเข้าวาร์ปตรงนี้ไปเลย นี่เราก็มาถึงแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตามอนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งไอตัว Venom Mud นะครับ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จัดการเลยครับ นี่ขึ้นหนึ่งตัวแล้วครับ อ่า เพื่อนๆ อย่าเดินเหยียบไออันนี้นะครับ ไม่งั้นเราจะโดนระเบิดได้เลย ระเบิดของไอเจ้าพิทแมนเนี่ยครับ ที่มันวางไว้นะ มอนในนี้ไม่ได้เยอะมากนะครับเพื่อนๆ อ่า อาจจะใช้เวลาสักพักเลยโอเคครับ ไอเจ้าตัวเวนอมเราครบแล้วนะครับ สามสิบ ตัว แล้วหลังจากนั้นนะ ให้เพื่อนๆนะครับ วิ่งมายังจุดวาร์ปด้านบนนะครับ จุดวาร์ปแดงๆด้านบนนะ เข้าวาร์ปตรงนี้นะครับ เพื่อไปล่า monster Teddy Bear นะครับ ไอตัว Teddy Bear ก็จะอยู่ในนี้นะครับ ในแบบนี้ อ่า เดี๋ยวผมบอกให้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ อ่า เจอแล้วครับ ไอตัว Teddy Bear หน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ไอเจ้าหมีนี่แหละครับ โอเคครับ ภารกิจ Trading Bear เราก็สำเร็จแล้วนะ จากนั้นเราก็กลับไปยัง เอ็น พี ซี นะครับ ที่เรารับ quest มาเพื่อส่ง quest อ่า เรามาถึง เอ็น พี ซี แล้วนะครับ Member นะ เสร็จแล้วเราก็ส่ง quest เขาจะให้เรากลับไปรายงานกับ ยู อาร์ นะครับ โดยเราก็กดไปยังสมาคม Eden ได้เลยนะครับ อ่า เมื่อมาถึงแล้วมันก็จะอยู่ชั้นบนนะครับ เราก็เดินลงไปข้างล่าง โอเคครับ เสร็จแล้วคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมนะครับ ยู อาร์ Trainer อ่าเสร็จแล้วเราไปทำการอัปเกรดนะครับ อัปเกรดอาวุธกันนะ กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีอาวุธนะครับ แล้วเพิ่งมาทำตอนเลเวลแปดสิบก็กดคุยกับคนนี้นะครับ แล้วก็ขอรับอาวุธ อ่า และถ้าใครนะครับทำ quest level หกสิบ หรือว่า เจ็ดสิบ มาแล้วจะได้อาวุธมานะครับ เราก็เอาอาวุธนะครับมาอัปเกรดกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ Weapon Expert เนี่ย กดคุยนะครับ เสร็จแล้วก็ช่วยอัปเกรดอาวุธให้หน่อย อ่า ขั้นแรกจะเป็น เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับ ซึ่งเราออฟไปเรียบร้อยแล้ว อ่า อันนี้จะเป็นประเภทโจมตีเผ่านะครับ แรงขึ้น อ่า เผ่าสัตว์ เผ่าแมลง เขาจะมีให้เราเลือกนี่ครับ เผ่าสัตว์ เผ่าพืช เผ่าแมลง เผ่าปลา เผ่ามังกรนะครับ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการรักษา อ่า อันนี้ผมเลือกเป็นอันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยจะเอาอันนี้ไปใช้ทำอะไร ส่วนผมนั้นจะเอาไปเพิ่มความสามารถในการรักษา มันจะได้ฮิลแรงขึ้นนะ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ Slayer ของเรานะ เดี๋ยวเรามาดูออฟนะครับ นี่นะครับ เพิ่มผลของฮิลนะครับ skill ขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็เรียบร้อยครับ สำหรับ quest level แปดสิบ นะ อาจจะหามอนยากสักหน่อยนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทำได้ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ